สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระ หลวงพ่อเงินกันซึ่งถือว่าเป็นรูปหล่อ ยอดนิยมตัวหนึ่งและก็ หายากถือว่าเข้าขั้นเลยเรามาดูกันมาศึกษาด้วยกันซึ่งองค์นี้จริงๆผมก็ขายไปแล้วแหละ แต่ตอนนี้ก็คือเหลือรูปอยู่พอดีทดลองหัดทำ YouTube หรืออะไรอย่างนี้เอารูปมาไปค้นเจอรูปที่ตรงนี้ องค์นี้ก็คือเรามาดูว่าเพื่อความยืนยันว่าเป็นพระที่ แท้ว่าแล้วกันเป็นพระของผมเองที่ส่งประกวด ในปี 55 เป็นพระที่ ชื่อผมแล้วก็ที่ประกวดในปี 55 ที่ธรรมศาสตร์ได้รางวัลที่ 4 ซึ่งจริงๆองค์นี้ก็มีปัญหาเหมือนกันตอนแรกที่ผมส่ง นี่แล้วก็ ครั้งที่ 2เพราะครั้งแรกก็เล่าประวัติอย่างนี้แล้วกันองค์นี้เป็นพระที่ผม ส่งประกวดครั้งแรกที่ โรงเรียนหอการค้า แต่กรรมการรับพระไม่รับ ผมก็เลยเอามาส่งอีกงานหนึ่งเพราะดูแล้วก็คือเป็นพระแท้ถือว่าดูง่ายเลยแหละ แต่เมื่อส่งที่ โรงเรียนหอการค้าก็คือคนรับพระไม่รับบอกว่าไม่ดีแล้วก็เอามาคุยกับพวกก็เขาบอกเฮ้ยพระแท้นะก็เลยส่งอีกทีหนึ่งก็ที่ธรรมศาสตร์ ก็ได้รับรางวัลที่ 4แล้วก็ เพื่อ ยืนยันอีกว่าเป็นพระแท้จริงๆก็ส่งอีกทีที่ ศาลปกครองในปี 55 เดือนตุลาปี 55 แล้วได้รับรางวัลที่ 1 นี่ก็คือให้ดูใบประกาศก็คือแล้วก็คนที่ส่งก็คือตัวผมเอง ขอปิดนามสกุลแล้วกันอย่างนี้ เพื่อเป็นการยืนยันว่าพระองค์นี้ เรียนรู้ไปจะได้ไม่เสียเที่ยว มีใบรับรองประกาศ2ใบอย่างนี้ แต่ พระส่งครั้งแรกก็คือที่หอการค้า คนรับพระบอกไม่ดีก็เอามาคุยกับพวกดูกันตรวจเช็คดูก็บอกเป็นพระแท้ ก็เลยส่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันเพื่อว่าเป็นพระแท้จริงๆก็นั่น ก็ได้รับรางวัลที่ 4 กับรางวัลที่ 1แต่จริงๆองค์นี้ก็ขายไปแล้ว เรามาดูว่าพระมองในแง่พระหลวงพ่อเงินที่ถือว่าเป็นพระ รูปหล่อยอดนิยม และเป็นองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมซึ่ง ถือว่าเป็นพระที่หายาก องค์หนึ่งแล้วกัน มองในนี้ว่าทั่วๆไปจริงๆพระก็ ผมมองคือเป็นพระถ้าเราดู ศึกษาพระจำเป็นจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องดูพิมพ์ดูอะไรให้เขาแบบที่เขาพูดกันหรอก เราแค่ดูธรรมชาติให้ได้ เราก็สามารถสืบพระแท้ได้แล้ว ก็มองในแง่ว่าที่ผมบอกผมดูพระผมให้ความสำคัญที่ธรรมชาติที่เนื้อ แล้วก็พิมพ์มาทีหลังเพราะลักษณะของพิมพ์ทรง มันก็มีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นการหล่ออย่างนี้ เหมือนกับรูปหล่อองค์นี้ก็คือนี่เราเห็นมองเห็นฉลากอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นพระ เกิดจากธรรมชาติหรืออะไรต่างๆอยู่แล้ว เราก็มองในแง่ว่าโอกาสที่จะเป็นพระแท้ มากขึ้นอย่างนี้เรามาดูค่อยมาดูธรรมชาติในการหล่อถ้าเป็นพระสภาพเดิมๆอย่างนี้ เรามามองว่าถ้าพระสภาพเดิมๆอย่างนี้ เราก็มาดู ขี้เบ้าลักษณะค่อยขี้เบ้าเป็นยังไงพอดีโชคดีหน่อยองค์นี้ เป็นพระที่ยังไม่ล้างหรืออะไรเราก็มาดูธรรมชาติความเก่าเนื้อ เราก็จะเห็นว่า ของเนื้อ เราเริ่มตั้งแต่ที่ คาบเบ้าเลยคาบเบ้าอย่างนี้ลักษณะคาบเบ้าถ้าเรามองในแง่ว่ารูปหล่อโบราณคาบเบ้าถ้าพระยังไม่ล้างเลยเราก็จะเห็นว่าลักษณะของคาบเบ้า เป็นแบบ ถ้ามองในแง่ยุคก่อนเขาก็เรียกว่าเหมือนกับยาอมตันทุกวันนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า เราก็ดูอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ เม็ดแร่ ที่เขาเรียกกันเม็ดแร่อย่างนี้เราก็จะเห็นธรรมชาติของ พระหล่อโบราณนะเป็นยังไงเพราะพิมพ์ทรงมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่เขาบอกว่า พิมพ์ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะผมมองคือทุกวันนี้พิมพ์ทรงมันก็พอทำได้แล้วแหละ กันเราก็มาดูธรรมชาติดูความเก่าดูอะไรเป็นหลักดีกว่าในการดูพระ เพราะหลายๆอย่างตอนนี้ผมมองคือ หลายๆคนที่ดูกันทุกวันนี้ก็มามองว่า เก่งอย่างนั้นอย่างนี้ผมมองคือทุกวันนี้วงการพระ ส่วนมากก็บอกเล่นกันใสๆไม่ต้องผจญภัย ก็ซื้อพระตามหนังสือ รูปไหนลงเป็นองค์ดาราอย่างนี้ที่พูดกันก็ซื้อมา ซื้อมาขายไม่ใช่ซื้อมาเรียนรู้ แล้วก็ตั้งตัวเป็นผู้ที่ เก่งหรืออะไรอย่างนี้มองในแง่ว่าเรามองการเล่นพระถ้าเล่นอย่างนั้นมันก็ทำได้แต่ต้นทุนมันสูง เล่นใสๆไม่ต้องผจญภัย เล่นมาซื้อมาถ้าซื้อมาศึกษาพอเป็นแล้วขายมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้แต่ส่วนมากผมมองคือมันไม่ใช่ ซื้อมาแล้วรีบขายเลยเพราะลักษณะพ่อค้า mindset ก็คือซื้อมาต้องขายได้และไวๆด้วย โดยซื้อมาถ่ายรูปบางคนก็ถ่ายรูปอ้าวคู่เงินคู่อย่างนั้นคู่องค์พระซื้อกับคนนั้นคนนี้ เพื่อที่จะสร้างภาพมันก็เหมือนกับ โดยส่วนตัวผมมองก็คือมันเหมือนกับ เอาหน้ากากคนอื่นมาใส่ตัวเอง โดยตัวเองไม่รู้ว่าพระแท้เขาดูยังไงบ้าง ลักษณะของความแท้ โดยเราไม่ได้ดูว่าหลายๆคนก็บอกเล่นพระให้ดูพิมพ์เป็นหลัก แต่ลักษณะถ้ามองในแง่ยุคก่อนก็คือมอง ธรรมชาติความเก่าเป็นหลัก ลักษณะของอย่างนี้เหมือนหลวงพ่อเงินที่เขาบอกว่าดูกันยากๆอย่างนี้ เรามองคือสำคัญนะ เราเจอหรือเปล่า ส่วนมากก็คือจะไม่เจอกันถ้าเจอมันก็สามารถตัดสินใจได้แล้วว่า ความเก่าเป็นยังไงธรรมชาติของความเก่าถ้าเราดูตรงนี้ได้อย่างนี้ เนื้ออย่างนี้มองอย่างนี้ว่าก็บอกเป็นเนื้อสีเขียวอย่างนี้เราก็ดูเนื้อเราก็ มองอีกอย่างหนึ่งก็คือจินตนาการไปว่า พระ ถ้า ล้างจะเป็นยังไงความเก่า ถ้าล้างใหม่ๆจะเป็นยังไงเราก็ต้องมามองจินตนาการ ภาพไปอย่างนั้นเพราะส่วนมากก็คือผมมองคือ พระวงการพระตอนนี้ก็จะมีปัญหาเหมือนอย่างนี้เหมือนผมอย่างนี้ก็เล่นเงียบๆไม่ได้กระโชกกระชากแบบพ่อค้าเขา ถ้าเราเจอ ถ้าเรามองแท้ ก็ซื้อมาเพราะแต่ก่อนผมก็ทำแบบนี้ซื้อมาแล้วมีคนซื้อต่อไม่ได้ขาย ไม่ได้ไปเที่ยวขายตลาดพบกับบางคนพรรคพวกที่เขาพอเป็นอยู่ผมมีชื่อเสียงอย่างนี้ เราก็ซื้อมาก็ขายไปรูปเล่ก็ไม่ได้ส่งไม่ได้ถ่ายเพราะแต่ก่อนก็คือมองอย่างนี้ว่าเล่นกันไม่ให้ถ่ายรูปกลัวรูปมันกลัวรูปช้ำอย่างนี้ เราก็ทำอย่างนี้แต่ก็คือขายเงียบๆไปคนที่เล่นก็คือ มองในแง่ถ้าเป็นยุคก่อนเล่นก็ไม่ได้หลากหลายไม่เหมือนกับโซเชียลทุกวันนี้เล่นกันได้ของมาเอาให้พวกดูแท้ไหมชอบไหมถ้าชอบก็ตกลงซื้อขายกันว่ามองในแง่ว่าคนที่ซื้อเราก็ ก็มองเขาอาจจะเชื่อใจเราพอได้มาเขาก็ซื้อเลยอย่างนี้ แต่อาจบางครั้งก็มีการพูดกันนายจะ ถ่ายรูปนะเดี๋ยวมันช้ำก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรกันพอเขาตายหรืออะไรชื่อเสียงเราก็ไม่มีแล้วเวลาขายพระ ก็ขายยาก เพราะเราไม่ได้สร้างชื่อเสียงว่าอย่างนี้เพราะเหมือนองค์นี้ถ้าแต่ก่อนถ้าเขาอยู่ผมก็ขายได้เลยแต่องค์นี้ตอนไปขายก็ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะขายได้ เพราะโดยมองในแง่ว่า ส่องครั้งแรก ก็ คนรับพระไม่รับบอกไม่ดีอย่างนี้ผมก็มาเช็คกับพวกเขาก็บอกอุ้ยคนนี้เก่งนะ เขาก็ถือว่าเป็นเซียน วงพ่อเงินองค์คนหนึ่งเลยในวงการยอมรับอย่างนี้แต่ทำไมเขาไม่รับของผมเขาก็พูดอย่างนี้ คนนี้เก่งพอ ก็คุยกับพวกที่เขาอยู่ในวงการจริงๆเขาก็บอกนั่น แต่ผมไม่ได้ให้ดูรูปใครเขาดูไงจริงๆแล้วก็คือเขามาเซลอะบอกว่าเอ้ยส่งพระทำไมไม่ ให้เขาดูเขาก็พอเป็นนะ พอเงิน ที่หอการค้า แต่ผมก็ไม่ได้เจอก็บอกเอ้ยเขาตีเก๊ เขาก็บอกพูดหลายอย่างบอกคนนี้เก่งอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมมองคือแล้วภาพผมแท้แต่เขามาตีเก๊ เขาเก่งจริงหรือเปล่าหรือแค่เอาหน้ากากคนอื่นมาใส่แล้วภาพซื้อภาพตามหนังสือ และวงการก็คือให้ความสำคัญที่ตรงนี้ซื้อตามหนังสือ ไม่ได้เรียนรู้รีบขาย ถ้าขายไม่ได้ก็ถือว่าทุนจมนี่คือ mindset ของพ่อค้าที่ผมบอกเล่นพระให้เล่นจริงๆอย่างนี้ เพราะองค์นี้ผมดูธรรมชาติพิมพ์ทรงผมไม่ได้ดูหรอกว่าเป็นยังไงยังไง อะไรหลายอย่างก็คือมอง เราเล่นพระดูความเก่าดูธรรมชาติ คราบเบ้าต่างๆรูปหล่อโบราณมีคราบเบ้ายังไงระยะใหญ่ๆดู มองในแง่ว่าถ้าเราเข้ากล้องก็ดูกันที่ผมซื้อมาผมก็มองเป็นพระแท้อย่างนี้ นี่มาขยายดู ให้ดูว่าเป็นยังไงเพื่อที่จะศึกษาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ซึ่งจริงๆองค์นี้ผมก็ขายไปเลยล่ะพอดีไปค้นภาพหัดทำ YouTube เอาภาพมาลงเจอรูปก็เลยเอามาลง ก็มองอย่างนี้ว่าเป็นพระแท้อยากจะให้คนดูหลายๆคนการดูพระบางครั้ง ถ้าเราเป็นจริงๆแต่ก็มีปัญหาอยู่ เพราะทุกวันนี้หลายๆคนก็เล่นพระตามพิมพ์ตามอะไรแต่ถ้าเรามองในแง่ว่าธรรมชาติถ้าเราแม่นธรรมชาติเราก็สามารถได้เล่นได้แต่บางคนก็บอกเล่นอย่างนี้ เล่นสายสีเทาแต่ผมมองคือวงการพระมันก็มาเป็นอย่างนี้แหละ คนที่เก่งบางครั้งไม่ได้ออกตัวไม่ได้แสดงตัวก็โดนตีเก๊เล่นเป็นสีเทาสีอะไรบ้างขายพระ บางครั้งก็คือไม่ได้ราคาก็คนที่ขายได้ก็ได้ราคาก็คนที่ ซื้อพระตาม รูปซื้อรูปนั้น ว่าเป็นพระแท้ไม่ได้ดูจากความรู้ตัวเองถือว่ามีพระมีการกลั่นกรองจากหลายๆคนมาแล้วซึ่งมันผมมองคือตอนนี้มันเล่นวงการพระมันก็เล่นผิดถ้าเป็นพระ หน้าใหม่มา ถ้าไม่ไปผ่าน พวกเซียนพระหรืออะไรก็ยังจะโดนตีเกอยู่เหมือนองค์นี้เพราะผมมองอย่างเงี้ยว่า เราได้พระมานานๆถึงจะเจอองค์หนึ่งเรามาดูมาเช็ค เพื่อที่จะยืนยันว่าเป็นพระแท้หรืออะไรอย่างนี้ก็โดนตีเกไปซะอีกอย่างนี้ นี่ฐาน รูปหล่อโบราณมองในแง่ว่าเป็นพิมพ์นิยมเราก็จะมองเห็น ชนวน หรือการไหลๆรอยตะไบอย่างนี้ธรรมชาติของพระ หล่อเราก็จะเห็นถ้าพระองค์นี้มันโชคดีเป็นพระที่ ยังไม่ทำอะไรเลยเราก็จะเห็นว่า คราบเบ้ารอยสนิมต่างๆเราจะมองเห็นนี่ถ้าขยายใหญ่ๆดู ซึ่งเป็นรูปที่ผมไม่ได้นั่น ถ่ายจ้างร้านเขาถ่ายรูปมาเราจะเห็นความเก่าต่างๆของ รูปหล่อแม้กระทั่งตะไบอย่างนี้เป็นตะไบที่มองในแง่ว่า ธรรมชาติของตะไบเราจะมองเห็นถ้าเราดูจริงๆแล้วบางครั้งเรามองในแง่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปดูพิมพ์ดูอะไรกันหลายๆคนก็บอก ทุกวันนี้มันทำได้แล้วแหละแต่ถ้าเรามองในแง่ว่า เราแม่นธรรมชาติความเก่าหรืออะไรมันก็พอได้ แต่สำคัญคือ เราเล่นอย่างนี้มันก็ฝืนธรรมชาติฝืนอะไรเขาเพราะหลายๆคนก็มองในแง่ว่า เล่นพระอันดับแรกให้ดูพิมพ์ แม้กระทั่งโดยเฉพาะพระกุอย่างนี้ให้ดูพิมพ์เป็นหลักถ้าพิมพ์ผิด เขาก็พูดกันมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อ มันพูดยากไงเพราะถ้า mindset เราเป็นอย่างนั้นมันก็ยากที่เราจะเป็นพระต่างๆเราก็ซื้อพระอยู่ใน แบบในรูปในหนังสือเลย มองในแง่ว่าเราดูธรรมชาติความเก่าของธรรมชาติคราบสนิมเขียวอย่างนี้ มันเป็นธรรมชาติของเนื้อโลหะที่เราดูกัน ดูความเก่าดูธรรมชาติอย่างนี้ เพราะเราก็มองออกว่าความเก่าของพระเป็นยังไงพระรูปหล่อเนื้อโลหะ มันจะเป็นโลหะอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ถ้าเป็นพระหล่อ ได้อายุมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าไม่ได้อายุเราก็ลดหลั่นลงมาเพราะถ้าเราเห็นของเยอะเราก็สามารถแยก ยุคแยกสมัยได้พระองค์ไหนเป็นยังไงยังไง ธรรมชาติของพระหล่อถ้าเราดูธรรมชาติออกมันก็ดูออกได้ว่าเป็นยังไงยังไง เพราะพระพวกนี้มันก็คือเรา เอาธรรมชาติมาดูแต่มันก็ผิดบางครั้งซื้อมาจะมีปัญหา เวลาเราขายไปโดนตีเก๊และโดยเฉพาะ เขาเอาไปเช็คกับสมาคมอย่างนี้ถ้าคนของสมาคมตอนนี้ผมก็มองมีปัญหาอยู่มากๆเราจะต้องมาดูกันว่าเป็นยังไงเรามาดูข้างกัน ถือว่าศึกษากันเป็นพระที่ผมทดลองทำคลิปนี่แหละ ก็เลยไปค้นพระล่าพระที่ผมขายไปแล้ว อยากให้ดูอยากให้ศึกษาการดูพระกัน รูปหล่อหลวงพ่อเงินจริงๆแล้วก็ถือว่า หลายๆองค์ที่ผมเห็นรูปเห็นอะไรเอามาโชว์มาอะไรผมก็มองมันไม่ใช่แต่เราก็พูดไม่ได้เพราะเราไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไร เรามาดูเหมือนของผมอย่างนี้ดูธรรมชาติความเก่าเนื้อพระโลหะ เนื้อทองเหลืองจะเป็นยังไง ก็มองในแง่สีอาจจะผิดเพี้ยนบ้างนิดหน่อยเราก็ดู สีของพระธรรมชาติอย่างนี้พระหล่อ มองในแง่ว่าหลายๆต่างๆดู ธรรมชาติที่เขาบอกเม็ดแร่หรืออะไรอย่างเงี้ยคราบเบ้าต่างๆที่เขาบอกว่า ในซอกเบ้าถ้าเป็นรูปหล่อโบราณก็ให้มองให้เหมือนกับ ยาโอโมตันซึ่งสมัยนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าว่ามันเขาเข้าลักษณะรูปหล่อโบราณ ความเก่าธรรมชาติสนิมเขียวที่เรามองเห็นนี่มันเป็นธรรมชาติของพระ หล่อโบราณแต่ถ้าเรามองในแง่ว่า ถ้าพระล้างล่ะ มันก็เราต้องจินตนาการมาเข้าอีกทีหนึ่งสิ่งที่เหลือก็คือความเก่าความซีดของเนื้อโลหะ ก็ต้องมาดูอีกคาดคะเนถ้าล้างใหม่ๆเป็นยังไง ถ้าทิ้งไว้ นานๆเป็นยังไง แต่โดยพื้นฐานเราก็ต้องมาดูเม็ดแร่รอยต่างๆอย่างนี้เป็นยังไงธรรมชาติของ พระหล่อที่หล่อออกมา ด้านนี้แต่ไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะผมก็ไปจ้างร้านถ่ายรูปมาก็คือมองในแง่ว่าการดูการหาร้านถ่ายรูปที่จะชัดๆก็ค่อนข้างจะยากอยู่ที่จะเสมอแล้ว เวลาถ่ายรูปมาเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปดูไปแก้ไขเพราะผมก็คือทำงานขายซื้อขายพระมันเป็น ส่วนที่ชอบเราไม่ได้เดินได้อะไรมาก มองในแง่จุดสังเกตต่างๆอย่างนี้ จุดนี้ที่เขาดูกันก็โดนกบโดนลบไป ถ้าเราดูมองอย่างนี้ว่าจะต้องเป็นเป๊ะๆมันก็ไม่ใช่เราก็ดูธรรมชาติอย่างนี้มันน่าจะโดนคราบเบ้าโดนอะไรปิดไปหรือเปล่า มองในแง่ธรรมชาติของความเก่าธรรมชาติของ พระหล่อออกมาบ้างเต็มบ้างไม่เต็มบ้างแต่ลักษณะการเกิด ฉลากหรืออะไรอย่างนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรผมรู้แต่ว่าอย่างนี้มันเป็นพระแท้ลักษณะของพระแท้อย่างนี้เกิดขึ้น เราก็ดูเรามาดูศึกษากันเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์นิยมเป็นพระที่ทันยุคทันสมัยของหลวงพ่อเงิน นี่ถือว่าเอามาดูมาศึกษาด้วยกัน พอดีรูปที่จ้างเขาถ่ายมา ไปค้นหาดูพอดีเจอรูปที่ถ่ายมาตกค้างแต่พระองค์นี้ก็ขายไปแล้วแหละ แต่ทุกวันนี้เราก็มามองว่า หลายๆคนเล่นพระเป็นอยู่ไม่ได้เปิดเผยหรืออะไรอย่างนี้พอขายพระจริงๆก็โดนตีเก้โดนอะไรไปเพราะบางครั้งเป็นพระหน้าใหม่ของวงการ เพราะถ้าเราแม่นจริง ยืนที่จุดนั้นแม่นบางอย่างเราก็จะเห็นหลายๆอย่างอยู่ ลักษณะทั่วๆไปผมมองคือวงการพระ มันส่วนมากผมมองคือตอนนี้ยิ่งผิดเพี้ยนไปเยอะคนเก่ง ก็คนถ้าเก่งไม่ออกสื่อไม่เอาอะไรอย่างนี้ก็จะมีปัญหาโดนห่อผายพระไปโดนตีเก้ก็ไปเช็คกับคนที่บอกว่า เก่งแต่จริงๆแล้วผมมองคือไม่จริง เราก็จะโดนพระแท้โดนตีเก๊ และหลายๆอย่างก็คือจะมีปัญหาตรงนี้ เพราะโดยเฉพาะนี่คือพระเก่า คนไม่ค่อยรู้ ในลักษณะอย่างนี้ รอยตะเข็บเป็นธรรมชาติของพระหล่อโบราณเราก็จะเห็นแต่หลายๆคนก็บอก ถ้าเป็นรูปหล่อโบราณ ไม่มีตะเข็บนะที่มีการสอนกันแต่นี่ก็คืออาจจะเป็นที่มีตะเข็บ เลยโดนตีเก้ไปหรือเปล่าอย่างนี้แต่เราโดยส่วนตัวผมก็มองคือธรรมชาติดูขี้เบ้าดูเนื้อโลหะความเก่าได้อายุหรือเปล่าอย่างนี้ มันก็จะไม่เหมือนวงการที่เขาเล่นเล่นกัน เรามาดูเรามาศึกษาขยายใหญ่ๆดู เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เป็นพระของผมอีกองค์หนึ่งที่เคยขายไป ที่ขายไปแล้วแหละไม่ใช่เคย แต่พอดีมีรูปอยู่ก็อยากเล่าให้มาดูมาศึกษาว่า ผมก็พอเป็นบ้างเพราะพระใหม่ๆมันสมัยก่อนอย่างนี้ มันก็เหมือนกับพระ เหมือนหลวงบัวดูพูดตามตรงสมัยก่อนผมก็ซื้อราคาไม่กี่ตังค์ซื้อเก็บไว้เพราะผมเล่นภาพพวกนี้อยู่ มองในแง่เล่นเงียบๆซื้อขายกันเงียบๆกันอยู่กับวงการก็ซื้อก็ราคาก็ไม่ได้ตกไม่ได้อะไร ก็มองในแง่คนซื้อต่อไปเขาพอขายได้อย่างนี้ ก็เล่นกันแล้วมีคนส่งได้มาแล้วก็มีคน เอาไปให้เขาก็ซื้อไปแต่เราไม่ได้สร้างภาพตรงนั้นแต่พอเขาตายไป เราก็ไม่เชื่อไม่ได้มีชื่อหรืออะไรพอขายพระเราก็ไม่ได้เดินขาย ได้มาบางครั้งก็เอาจารย์ผมได้พระมาเอาไหมเราก็ซื้อไปอย่างนี้ นี่เป็นลักษณะของพระที่บอกนี้ว่าหลวงพ่อเงินเอามาให้ศึกษากัน ว่าเป็นยังไงขยายรูปใหญ่ๆให้ดูกันลักษณะ เป็นพระ ที่มองในยากค่อนข้างหายาก และ ถ้ามองในแง่จริงๆที่หลายๆคนที่มองในแง่ว่าผมมองคือ มันก็ยังมีตำหนิอยู่บางอย่างถ้าเราเห็นจากหนังสือจากอะไรจากเว็บหรืออะไรต่างๆเราก็ไม่ชอบอยู่แต่เราจะไปบอกว่าองค์นั้นไม่ดีไม่อะไรก็ ไม่ได้อย่างนี้โดยเราอย่างนี้ผมก็เอาภาพผมนี่แหละมาให้ดูมาให้ศึกษา ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันเป็นภาพที่ ได้รับการยืนยันว่าเป็นพระ ที่ พระแท้ได้รับรางวัลแล้วก็มีคนซื้อไปจริงๆอย่างนี้ก็ถือว่ามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันจะได้มี คนดูจะได้ไม่เสียเวลาว่าดูพระ ไม่รู้แท้หรือเปล่า โดยผมมองในแง่ว่านี่เป็นองค์หนึ่งที่ผมได้ ก็มองในแง่ว่า สู้แล้วกันพอส่งครั้งแรกคนรับพระก็ไม่รับ ครั้งที่สองก็ได้รางวัลครั้งที่สามก็ได้รางวัล และเอาไปขายคนขายคนซื้อก็ซื้อจริงแต่กว่าจะซื้อก็ใช้เวลา เพราะมันพระเป็นพระมองอย่างเงี้ยหน้าใหม่ของวงการอย่างนี้ เราได้มา เราก็เอาไปขาย กว่าตัวเช็คเพื่อชัดเจนแล้วค่อยเอาไปขาย ในเวลาเขาซื้อคนซื้อ เขาก็บอกผมดูแท้นะแต่ราคามันสูงขอตรวจเช็คให้ละเอียดก่อนอย่างนี้ นี่ก็เป็นความ วงการพระเรามาดูนี่หลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งที่ผมมีแล้วก็เคยขายไปแล้วมองในแง่ว่า เป็นการโปรไฟล์แล้วกันว่าเป็นยังไง เรามีพระที่พอมีราคา และมีการซื้อมีการขายจริงอย่างนี้เรามาดูมาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน มองในแง่ว่าเป็นโปรไฟล์ตัวหนึ่งที่ผมเอามาให้ดูมาศึกษาเป็นการยืนยันว่า ผมก็พอเล่นพระได้เล่นพระเป็นอยู่แต่ไม่ได้ออกสื่อออกไลน์ให้มีชื่อมีเสียงกันเพราะพระพวกนี้จริงๆแล้วก็คือ เป็นของเก็บเป็นของอะไรผมไม่ค่อยได้ซื้อขายกันเราเล่น ด้วยความชอบ มองในแง่ว่าเล่นอนุรักษ์อย่างนั้นไม่ได้เป็นพ่อค้า อยากเก็บก็เก็บองค์ไหนไม่สบายใจเราก็ขายไปอย่างนี้ บางครั้งเราจะใช้เงินเราก็ขายไปเพื่อทำโปรเจกต์อะไรต่างๆมองในแง่มาศึกษามาเรียนรู้โดยการเป็นพระหลวงรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม คือว่ามีการรับรองว่าเป็นพระแท้คนมาเรียนมาดูก็จะได้ไม่เสียเที่ยว